ขึ้นบินขึ้น
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
รออยู่กูรออยู่เจ๊เอาหน่อย
ปักหลามปักหลามปักหลามตายเฮีย
หันหลัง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 
ตายอีกตายอีก กูแทงให้กูแทงให้กูตาย
ยับแม่งดิยับแม่งดิ
โยกเดี๋ยวคนที่มาชนะกู
สวยอย่ายิงกูอย่ายิงกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเราเรายืนพื้นหกเลยเหรอเรายืนพื้นหกเลยเหรอโอ้เกินไป ขยับไปขยับไปขยับมามึงตามมึงตามกูมามึงตามกูมาตามกูมาตามกูมาขวาตามมา ตรงกลางอย่าลืมตรงกลางน้องอย่าลืมตรงกลางนะ จะตายแล้วตายหนึ่ง น้องด้วยทีมกลางช่วยน้องด้วย เอาหน้าเอาหน้าหันหน้าไปทางเดียวกันเอาตรงกลางเอาตรงกลางเอา เอาตรงรถเอาตรงรถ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 จะตาย ตายตายตาย สวยสวยพอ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  บีบให้มันเข้ากลางบีบให้มันเข้ากลางบีบบีบบีบเลยด้านหน้ามันชนป่ะด้านหน้ามันชนป่ะ ด้านหน้ามันชนนี่เดี๋ยวฉี่ฉี่จะมาเล่นฉี่มาเล่นฉี่ฉี่มาเล่นฉี่มาเล่น
บ้านน้อยบ้านน้อยตัว
จะตายนี่ไอตัวไม่มีเกาะไอตัวไม่มีเกาะจะตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตาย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 
ล้างล้าง
ได้ยินหรือเปล่ามีคำบางคำที่พวกกูเป็นคนกล่าววันเวลาอยู่กับมันแค่ชั่วคราวแค่ได้อะไรมาต้องจากไปด้วยมือเปล่าไม่อยากจะเสียเวลากับมึงให้เปลืองใจใครจะอยากเสียเวลาคุยกับมึงให้เปลืองไฟอย่ามัวแต่เอาเวลาไปเครื่องใครมันย้อนเวลาได้แค่ตอนชายมันมาเตือนใจ
ทีมเข้าตรงกลางทีมเข้าตรงกลางฟังกู ทีมเข้าตรงกลางไล่ไล่มันไปไล่มันไปมึงมึงยึดตรงกลางไว้มึงยึดตรงกลางคอแตกหันทางเดียวกันหน่อยหันทางเดียวกันหน่อย ตายหนึ่ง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  กูดันอยู่กูดันอยู่เพื่อนกูดันอยู่มึงดันมาเลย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  ปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้น ปักหลามปักหลามปักหลามตายเฮีย ตายอีกตายอีก กูแทงให้กูแทงให้กูตาย
พี่พี่อ้าปากเลยพี่กินไข่ต้มหน่อยอ้ำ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 